ปมาทสูตรว่าด้วยผู้ประมาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้น ประทับพักผ่อนอยู่ในที่พักกลางวันครั้งนั้น สุพรหมปัจเจกพรหมและสุทธาวาสปัจเจกพรหมเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ยืนพิงบานประตูคนละข้าง ลำดับนั้น สุพรหมปัจเจกพรหมได้กล่าวกับสุทธาวาสปัจเจกพรหมดังนี้ว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ไม่ใช่เวลาอันควรที่จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคก่อน พระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้นประทับพักผ่อนอยู่ในที่พักกลางวัน ก็พรหมโลกโน้นบริบูรณ์และเบิกบานแล้ว แต่พรหมในพรหมโลกนั้นย่อมอยู่ด้วยความประมาท มาเถิดพวกเราจะเข้าไปพรหมโลก พึงให้พรหมนั้นสลดใจ สุทธาวาสปัจเจกพรหมได้รับคำของสุพรหมปัจเจกพรหมว่า อย่างนั้น ท่านผู้นิรทุกข์ ครั้งนั้นสุพรหมปัจเจกพรหมและสุทธาวาสปัจเจกพรหมได้หายตัวจากเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค ไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังฉะนั้น พรหมนั้นได้เห็นพรหมเหล่านั้นกำลังมาแต่ไกลเทียว ได้กล่าวกับพรหมเหล่านั้นว่า ท่านผู้นิรทุกข์พวกท่านมาจากไหนกันหรือ พรหมเหล่านั้นกล่าวว่าท่านผู้นิรทุกข์ พวกเรามาจากสำนักของพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันหนึ่ง ท่านจะไปสู่ที่บำรุงของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างไหมล่ะ เมื่อพรหมทั้งสองนั้นกล่าวเช่นนี้ พรหมนั้นอดกลั้นคำนั้นไม่ได้ จึงเนรมิตตนเป็นพัน แล้วได้กล่าวคำนี้กับสุพรหมปัจเจกพรหมว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านเห็นอิทธานุภาพเห็นปานี้ของเราหรือไม่ สุพรหมปัจเจกพรหมกล่าวว่า เราเห็นอิทธานุภาพเห็นปานี้ของท่านแล้ว พรหมนั้นกล่าวว่า เรานั้นเป็นผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีอานุภาพมากอย่างนี้ จักไปสู่ที่บำรุงของสมณะหรือพราหมณ์อื่นทำไม ลำดับนั้น สุพรหมปัจเจกพรหมเนรมิตตนเป็นสองพันองค์ แล้วได้กล่าวคำนี้กับพรหมว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านเห็นอิทธานุภาพเห็นปานี้ของเราหรือไม่ พรหมนั้นกล่าวว่า เราเห็นอิทธานุภาพ เห็นปานี้ของท่านแล้ว สุพรหมปัจเจกพรหมกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เท่านั้น มีฤทธิ์มากกว่า และมีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่าท่านและเราด้วย ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านพึงไปสู่ที่บำรุงของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ครั้งนั้นพรหมนั้นได้กล่าวกับสุพรหมปัจเจกพรหมด้วยคาถาว่า ข้าแต่พรหมวิมานของเราผู้มีญาณนี้นั้น มีรูปครุฑสามร้อยรูป มีรูปหงส์สี่ร้อยรูป มีรูปมลึก ที่เหมือนเสือโคร่งห้าร้อยรูป ย่อมรุ่งโรจน์ส่องสว่างอยู่ในทิศเหนือ สุพรหมปัจเจกพรหมและสุทธาวาสปัจเจกพรหมกล่าวว่า วิมานของท่านนั้นถึงจะรุ่งโรจน์ ส่องสว่างอยู่ในทิศเหนือก็จริง เพราะเห็นโทษในรูป เพราะเห็นรูปอันหวั่นไหวอยู่ทุกเมื่อ พระศาสดาผู้มีพระปัญญาดี จึงไม่ทรงยินดีในรูป ครั้งนั้น สุพรหมปัจเจกพรหมและสุทธาวาสปัจเจกพรหม ให้พรหมนั้นสลดใจแล้วหายตัวไปณที่นั้นเอง อันหนึ่ง พรหมนั้นสมัยต่อมาได้ไปสู่ที่บำรุงของพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ปมาทสูตรที่หกจบ